ประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ชีวิตหนึ่ง ซึ่งหยุดการต่อสู้แล้ว ทอดร่างอันไร้วิญญาณอยู่เบื้องหน้านี้ เคยมีนามว่าคุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง มีประวัติความเป็นมาพอสังเขปดังนี้ คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ บ้านนาพเนียด ตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บิดาชื่อนายกรองจินดารัตน์ มารดาชื่อนางจำรัดจินดารัตน์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามคน หนึ่ง ร้อยตำรวจตรีพิทักษ์จินดารัตน์ ข้าราชการบำนาญ สอง นางละม่อมแสงรุ่ง ผู้วายชน สาม นางละมูลพุ่มซ้อน คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง สกุลเดิมจินดารัตน์ สมรสกับคุณพ่อซิปแสงรุ่ง ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาห้าคน หนึ่ง นางวันธนีคุ้มเขต ประกอบอาชีพส่วนตัว สอง นางอัญชลีเนตรเพชร ประกอบอาชีพส่วนตัว สาม นายปราโมทอาสัญจร เสียชีวิต สี่ นายสุริยะแสงรุ่ง ประกอบอาชีพส่วนตัว ห้า นางจันทราสุวรรณเมนะ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหลักสี่ทองใบทิวารีวิทยา กรุงเทพมหานคร เมื่อยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง เป็นคนช่างน่าจดจำ คล่องแคล่ว ว่องไว เป็นคนขยันทำงานทุกอย่าง เพื่อเลี้ยงดูบุตรธิดาทั้งห้าคน ด้วยความอดทน เหนื่อยยากตรากตรำ คุณแม่ละม่อมไม่เคยบ่นหรือย่อท้อ ขอเพียงให้ลูกๆเติบใหญ่ เป็นคนดีของสังคม ได้มีการศึกษาที่ดี ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และในทุกๆวัน คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง ยังได้อบรมสิ่งดีๆ และมอบความรัก ความห่วงใย ให้กับหลานๆทุกคนอีกด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง ได้ล้มป่วยอย่างกระทันหัน ด้วยอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ลูกๆ ได้นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จากการวินิจฉัยของแพทย์พบว่า มีเลือดอุดตันในสมองด้านซ้าย และได้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน ได้ทำการรักษามาโดยตลอด อาการดีขึ้นบ้าง ทรุดลงบ้าง อยู่ในความดูแลของลูกๆ ด้วยความเอาใจใส่เสมอมา จนวาระสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาการป่วยของคุณแม่ละม่อมแสงรุ่งทรุดหนัก ลูกๆ รีบพาส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต แต่ไม่สามารถยื้อชีวิต เยียวยารักษาไว้ได้ คุณแม่ละม่อมแสงรุ่ง ได้จากไปอย่างสงบ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ยังความเศร้าโศกเสียใจกับครอบครัว และญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี แปด วัน